สนุกวะสนุกมากเลยมากับลูกกับเจ้าเนาะไม่ต้องมีไม่ต้องมีผู้ชายไม่แต่ฟิฟี่ฟิฟี่นี่ยอะไรฟิฟี่เฟตุโตฟิฟี่เสถายอยู่ดิลงไหมนี่ดิช่องเด็กๆก็ไม่ชอบดิช่องอ่ะทายแม่ลูกโอ้ยเนาะ ซีซีไม่ชอบไทยมัวิมเซเลฟลาอมนนเ้าอากว่าเป็นคนนอสเบิ่งดูมีโต๊ะมีหัวโต๊ะนั่งตอนั่งบางย่งเนี่ยอ้าวจอดไหมลงหรือเปล่าปักกิ้งไทยบ่าอฮะไทยบ่ลูกมันงามอยู่เด้อป้ป